น้องพึ่ง น้องพึ่งต้องต้องทำมันนี้ กลัวมากแต่น้อง น้องพึ่งไม่ชอบเล่น น้องพึ่งกลัว ว่าว่าแต่เลือดมันน้อยแยะมากเลยนะคะ น้องพึ่งจะรอเพื่อนเขาทำนะคะ เพราะน้องพึ่งนะคะ นะคะน้องพึ่งเลยไม่กล้านะคะน้องพึ่งต้องอายุแค่สามขวบนะคะ น้องพึ่งนะคะ น้องพึ่งจะรอนะคะ นะคะจนกว่าเขาก็จะ พึ่งชอบ น่ารัก น้องพึ่งนะคะจะมาเล่นในห้อง พบกับแมป วิวิกกี้วิสะวิกกี้วิสาอะไรก็ไม่รู้ นี่นะอุ้ย น้องกลัว นะคะเดี๋ยวเรา เราก็กำลังรอนะคะตอนนี้เลือดเหลือน้อยมากค่ะทุกคนมาดูตรงนี้นะคะ น้องมีปีเล่นในโทรศัพท์ ว้าวว้าวว้าว น้องมีปีต้องการไปเก็บดอกไม้เพื่อ ทำเป็นวัตถุดิบเอ้ยวัตถุดิบใหม่นะคะ แล้วต้องรอค่ะ น้อยมากค่ะ ตอนนี้ จะ น้อยมาก ดีใจ ทุกคนน้องพึ่งดีใจนะคะเอ๊ะดีใจมากค่ะทุกคนน้องพึ่งดีใจมากแต่น้องพึ่งอะ น้องพึ่งอะขอโทษทุกคนนะคะที่น้องพึ่งไม่ได้ช่วยน้องพึ่งไม่รู้ค่ะ เพราะน้องพึ่งไม่กล้านะคะจิตใจของน้องพึ่งมันไม่ได้ชั่วค่ะ อ้าเย่เลือดหมดแล้ว อะไรอ่ะ อุ้ย น้องพึ่งขอบคุณทุกคนนะคะ อ่ะน้องพึ่งตาย อ้าว แล้วของที่น้องพึ่งได้ล่ะ อ๋อนี่ไงทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะเรามาลองชิมกันนะ ว้าวนี่คืออะไรนะคะน้องพึ่งก็ยังไม่รู้ เอ้ยไม่ใช่น้องพึ่งแล้วสิตอนนี้ไม่กลายเป็นน้องพึ่งละ มันคืออะไรมาลองชิมกันค่ะ น้องผึ้งกลายเป็นน้องผึ้งล้อเล่น
นอนฟังเสียงหัวใจ เก้าเก่าเก่งตึบ
น้องผึ้งนะคะ ก็กลายเป็นธรรมดานะคะ เดี๋ยวน้องผึ้งขอ reset ตัวก่อน น้องผึ้งต้อง เอออะไรนะ ลบก่อน ลบไงอะ
น้ำหนักก็ก็ลดนะลดไป
ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่
หนึ่งกิโลกิโลเอ้ไอ
นี่หรอตรงนี้ใช่ไหมคะ
แต่มันแบบมันมั่นใจน้ำหนักที่เปิ้นขายได้ไง
น้องผึ้งบอกว่า
ไข่สักหกสิบนี่อ๋อ
ทิ้ง
แต่แต่นะ บี เอ็มไอเปิ้นน่ะนะ
เออนี่ไงนี่ไง น้องผึ้งมาลองชิมกันนะคะ
ของหาสิบหกอ่ะ เย็นได้อ่ะ
น้องผึ้งไม่รู้ว่าน้องผึ้งจะ กินก่อน คูบคูบคูบ โอเค กลายเป็นผึ้ง
ไข่เอลสักสามสิบเนี่ยทุกวันมันสามสิบสองมันหลับไปอ่ะ
อุ้ยอุ้ย ชิมกันค่ะ อ้าเฮ้ย เหมือนไส้กรอกเลยทุกคน
เอ้ยลืมกินอะไรอย่างไง
เหมือนไส้กรอกเลยใครมองว่าเป็นอะไร
อ๋อแล้วก็คือกินอย่างก่อน
คอมเมนต์มาเลย ไส้กรอก ทำยังไงให้วิ่งเร็วไม่รู้ อุ้ยเราอยากจะได้อันนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำกิ้งก่ากัน อุ๊อุ๊ ไปเอากิ้งก่ากัน น้องผึ้ง เดี๋ยวน้องผึ้งปรากฏมาก่อน ว่าน้องผึ้งจะ แบบ ไปเอาให้น้อง น้องผึ้งบอกว่าน้องผึ้งขอ reset ตัวก่อน มาแล้วจ้า น้องผึ้งไปเอาผึ้งก่อน พ่อน้องผึ้งก็เป็นผึ้งไง ว้าวทุกคนดีใจ นี่นะคะ น้องผึ้งมาแล้ว ดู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 ทำไมเราไม่ว้าไป ช่างมัน น้องผึ้งจะมาแล้ว น้องผึ้งจะมาแล้ว กินเลย ยุบ เออ ไป ไปอ่ะ อุ้ย น้องผึ้งตัวเล็กอย่างเดิมนะคะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวน้องผึ้งจะไปเก็บ วิเอามาจากไหนเฮ้ยแบ เดี๋ยวฉันยังไม่ได้เล่นมานานเลย ตัวนี้มีการอัปเดตเยอะมาก อ้อเย่นี่ค่ะ นี่นะคะก็เจอกับนูรุง หาไปหาแม่ผึ้งก่อน เธอบอก สวัสดี ช่าง บิดหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันบอกว่าไง ให้กดตรงไหน กดอะไรก็ได้เหรอ ฉันขอช่วยเธอหน่อยได้ไหม
มันเหมือนขึ้นดอยไงไอ้
อันเหนือ
ถ้า ถ้าปีของตีเปิ้นดิ่งตีฟิตเนสนะโต๊ะมันจะลาบนะ
อัปดี
แล้วก็ปรับระดับได้เอง
เธอ
แล้วนี้มันปรับ ได้ มันเอาเลย
ว้าวเขาให้หาเหรอ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปหากัน เป็นปีอันที่หนึ่งใช่ไหมเมมที่เป็นปีกดเมื่อกี้ ไปค่ะทุกคน ไปวู้ต่อย ไอโตโมยามิ
ยากหมดเลยอ่ะ
นี่นะคะ อืมเอาเอาน้ำผึ้งมานะคะ
ไอ้เราขอลากคุณตัว
เอาน้ำผึ้งมานะคะ แล้วก็ เข้าไปนะ
เพราะว่ามันจะมีบางตัวค่ะในไวรัสที่ว่า
ดอกไหนเนี่ย ดอกนี้นะ อะไรนะเขาเรียกว่า
ว่าเหรอ
อืมทำไมกดไม่ได้นี่ไง ต่อไป เราบีจะไปเอาดอกนี้นะคะ ดอกสีชมพูนะคะ ดอกชื่ออะไรเนี่ย ดอกน่าจะเป็นดอกวัตเทอร์ลิลลี่อะไรสักอย่างนี่เลยค่ะ
walk in อ่ะเตียวเขาไปเลย
ชึบ
ที่เซ็นทรัลมันมีบริการฉีดบัตรโดยที่บ่ต้องจองว่ะ ลองไปหอ
โอ๊ย
ก็จะโทรไปถามก่อนหลังเลิกกันก่อนเนาะ
ไป
กับเนี้ยหัวแล้วแล้วแต่ว่าวันไหนน้องนำไปก็เอี้ยวอ่ะ ฟรีว่ะ มีพยาบาล
ยังไงอยู่ตรงนั้น
มันจะมีรอบ่ายโมงสามโมงนี่ว่ะ ทุกวันว่ะ
อันนี้เหรอ
พยาบาลโรงพยาบาลเชียงรายมาเออมาประกอบคอหลายๆโรงพยาบาลอ่ะ
ใช่ไหม เออใช่เฮ้ยทุกคน อ่ะ ทุกคนตรงนี้มีกล่องอะไรก็ไม่รู้กล่องกล่องกล่องอะไร ก็ไม่รู้ อย่ามองเฮ้ยแต่ลงต้องแต่ง
ใบนะสักอย่างว่ะ
เออน่าจะใช่นะคะ เฮ้ยใช่ทุกคน ต่อไปเราจะไปเอาดอกสีแดงอันนี้นะคะไม่รู้ว่าอยู่ไหน น่าจะจำได้อยู่เคยแล้วมันจะมีอันครึ่งถ้าเราทำเสร็จอ่ะ ปึ๊บเดี๋ยวเราไปกันรุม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  น่าจะอยู่สัก ประมาณตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้น ตรงไหน ตรงนู้นเหรอ ตรงลาวาเหรอ โอ้ยหมีหรือควายเนี่ย อ๋อนี่ไง อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรที่มันติดรถนั่นน่ะ
ไม่รู้
ไอตัวยางยางอ่ะ อันตัวอะไรอ่ะเขาได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ เราไม่รู้ว่าเราหา Robux ยังไง หมายถึงแล้ว Robux อะมันเป็น
พรุ่งนี้กินข้าวผัดกุ้งเนาะ
เจ้า มันเป็นเงินนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหากันเนาะ ตุ๊กตาเป่ายาง เป่าลมอะไรนะ ตุ๊กตาบ้าอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนรู้ไหม เราก็รู้นะ ในใจเราเป็นตุ๊กตาไอ เอออะไรสักอย่างอ่ะ เออไปกัน เราต้องไปหาภูเขาไฟก่อน เพื่อ เพื่อ เพื่ออะไร แล้วมันอยู่ไหน เออ ตุ๊กตาเป่ายางเป่าลมอะไรก็ไม่รู้ เออทุกคนรู้ไหม เฮ้ย ฉันก็รู้เหมือนกันแต่ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นชื่ออะไรมัน ชื่ออะไรนะคะ อันนี้ไงจะถึงแล้วใช่ไหม ใช่ จะถึงแล้วมั้ง ไม่มั้ง ยังไม่ มั้ง นี่ไงถึงละ
แต่คือเปิ้นลักอี้หอก็เขาเขาไปนอนได้ก็บ่ฮู้อ้าย
น่าจะอยู่ข้างบน โอ้ย
เฮียนน่ะกะ
เมื่อกี้เดินมา เห็น ยู เอฟ โอ ด้วยทุกคน นี่ไงเจอแล้ว อย่าตบลาวาทุกคน
เดี๋ยวฮู้เวลาละ ออกไปหลังอ้ายอะ สัก
อึ๊บ
เจ็ดโมงสี่สิบห้าเนี่ยเตรียมอยู่เฮ้ย
บาย เสียงนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่ เออ รังผีเสื้อเฮ้ย รังนกเฮ้ย รังอะไรเนี่ย รังผึ้งนะคะ ไอโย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 
ทุกคนกวนตีนไหมเบบี
ไปค่ะแป๊บนึงนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องผึ้งจะขึ้นไปนะคะ อ่าน้องผึ้งต้องใส่อันไหนนะคะ น้องผึ้งต้องใส่อันนี้จ้า ใช่ไหม แล้วอันนี้มันมาจากไหน ฉันอยากจะ อะไรเนี่ยมันอ่านว่า สงสัยเราต้องไปหาแล้วนะคะ เราว่าเราไม่บอกชื่อดีกว่า เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะคะ น้องปีปีไม่เก่งภาษา ออะอะอะงอ อังก็อี อังกฤษนะคะ โอ้ย ตัวใหญ่มากเลย ทุกคนยังรู้ไหมว่ามันคือตัวอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคือตัวอะไร เรารู้ว่ามันเป็นตัวอะไร แต่เราไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร โอเค หามาจากที่ไหน ว้าเราจะไปหาเออดอกไม้ ดอกไม้สีแดงนะคะ แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ ไม่ได้ดู YouTube ไม่ได้ดูอะไรสักอย่างเลยทุกคน แล้วเราจะไปหาได้ยังไง ใช่ เราต้องหา เฮ้ย สำเร็จ เราต้องสำเร็จ มันต้องสำเร็จ เราว่าตรงนี้มันมีอะไรสักอย่างอยู่ในนี้ ว้า
ด้วย
เฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ ซอมบี้อย่างนั้นหรือ ฮะ ซอมบี้ ทุกคน เราต้องทำยังไงดี มันมีซอมบี้ทั้งสองตัวเลย เราว่าเราต้อง เออ กระโดดดี กระโดดดี เอ้ย ไอ้โง่ เดี๋ยวจัดการมัน ทำไม จัดการเร็ว จัดการเร็ว จัดการ จัดการมัน โห อะไรนั่นน่ะ โอ้ อะไรอะคะทุกคน สงสัยไม่ใช่อะไรเลย ทุกคน เราจะทำยังไง นายฆ่ามัน ไม่ได้ ไม่ได้การและ เราจะทำยังไงดี มันไม่ได้ไปหาคนอื่น เดี๋ยวมันมาหาเรานะคะ เราต้องให้มันติดอะไรสักอย่างก่อน เออ ไปแล้ว มันติดแล้ว ว้า มันตัวอะไรเนี่ย มันน่ากลัวมากทุกคน ทุกคนเราจะทำยังไงดี ไอ้ซอมบี้เนี่ยมันอยู่ข้างล่างเราอะ มันไม่ได้ทำอะไรเรามั้ง มั้ง ไม่มั้งแล้ว ไม่มั้งแล้ว ไม่มั้งแล้วมั้ง ไม่มั้งแล้ว ไม่มั้งแล้ว น่ากลัว ไม่มั้ง น่ากลัวมากทุกคน เราต้องหนี เราต้องไปหาดอกไม้ให้ เออ เราต้องไปหาดอกไม้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปหาเอ หาดอกไม้อะ เราวนไปวนมาเนี่ย เขาได้รู้ได้ไงอะ
เว้ยพูดมาก
อ้าว
ทำไมไปปิดต้องภาคในเกม ค่าเกมด้วย
วิดีโออยู่
อัดเวลาเล่นกะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ อยู่ไหนนออยู่ไหนนอ ฉันว่า ฉันไม่หาดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเล่นแมปอื่นค่ะ
แม่ว่าบ่สื่อแปลงว่ะ
ไปค่ะ
งามเห็นเนาะ
ทุกคนคะน้องเพิ่งมีแฝดนะ เดี๋ยวไปดูกัน แฝดของน้องพึ่งอยู่นี่ดู มาเลี้ยวค่ะ นี่คือแฝดของน้องเป็นปีค่ะ นี่ค่ะแฝดของน้องเป็นปี นี่คือน้องเป็นปีดูนะคะ นี่คือน้องเป็นปี นั่นคือแฝดของน้องเป็นปี ก็คือน้องเป็นปีอีกคนนึงนั่นแหละ
อืม ไหล
แต่เป็น เดี๋ยวเราจะไปเล่นแมปนี้ มาแล้วนะคะ แมปนี้มันจะสามล้อมาเว้นๆกัน จักรยานสามล้อ ไปค่ะ เข้าไปเลย เรา เข้าไปแล้วนะคะ อะไรอ่ะ มาเลี้ยวนะคะ
เอ๊ะมันบ่อยากนี่
อะไร
นี่
ไม่
น้องปีปีมาแล้วเดี๋ยวเราจะ
ไม่
วันนั้นนะไปที่ตู่ป้าตี
วิ่งนะคะ วันนี้น้องปีปีมาเล่นเออ
ตีตะเล่งขายอ่ะ
อืม
มันก็มาหลุมบนเนี่ย
มาเล่นแมปนี้นะคะ
อืม
แมปเออไทยนะคะ เราว่าเราไม่เปิดเสียง
มีบางชนิดที่หูนะ
เปิดเสียงนิดนึง เฮลิคอปไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ อะไรนั่นน่ะ ซื้อคนเหรอ สเปรย์
เดี๋ยวหอเนื้อเอาน้ำดูดเข้าไปหมดแหละ
ซิลิโคน สเปรย์ซิลิโคนเหรอ
แต่ป้ามันก็ไปดูด อยู่นะ
อืม
ฉันอ่านไม่เป็น
ลองซื้อเครื่องอ่ะ
อู้มันคืออะไร ฉันอยากจะซื้อจัง โอ้ย Robux
อืม
เดี๋ยวเราจะไป อันนี้นะคะ รถสามล้อ ขายรถ
จัดกระเป๋ากันแล้วกัน
จัดแล้ว
อีเอมอ่ะเฮียนยังก่มหู้
เราจะไปหา
กูก่มตอบ
แล้วก็จะ
เอาไปให้หมดนั่นนะ
บ้านขนม
วันนั้นขาดไหม
ไปซื้อขนมกัน
ขาดขาดหนังสือเล่มไหนไหม
เอ่อ
ไม่
อืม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 เอาขนมอะไรดีเนาะ ว้าว ขนมโบราณมาก
เดี๋ยวปล่อยครูส่งมาก่อนจะต้องกลับ
อะไรก็ไม่รู้ไม่กินดีกว่า อันนี้อะไรเนี่ย
ครูไม่ส่งอ่ะ
อู้ เดี๋ยวเราจะ
ในเก่าอันเก่าเลยนะ
มัน
ไปฮู้
หายอ่ะ
พี่เจในไลน์อันเก่าอ่ะ
ดูสิเด็กนักเรียน
อืมในโน้ตก็แปลงไว้
เรียนออน
เดี๋ยวก็จะแปลงไว้ละ
ไม่เรียนออน วันพรุ่งนี้แล้วอู้ มีคนมานั่งตรงนี้ด้วยอาใครเนี่ย อ๋อ อาจจะเป็นมัดขอดเฉยๆมั้ง ผู้คุม ตอกว่าก็
อ่ะ อันนี้มันเริ่มใหม่หรือว่ามันเก่า
ที่ออชมิกะ อาตากุวา
เริ่มใหม่ก็
เพราะว่าน่าจะเริ่มก่อน
ก็ ชิ ริโอซึมิกะ
น่าจะได้สักสองโลปลายแล้วนะมั้ง
ควายลาออกเถอะหนู ไปค่ะ
จริงๆ เอาอีกก็คือห้องว่าออกกำลังกายแล้วก็ไอ้
วิ่ง เราไม่มีรถ
เนี่ย ผ่านไป
ว้าย
สิบห้าสามนาทีเนี่ยนะ
ผีอาละวาดตัวอะไรน่ากลัว เดี๋ยวเราไปวัดบ้านนะ
ถ้ามันพอสักหน่อยแค่แล้วเปิ้นออกคือเปิ้นอีกอะไอ้
เรากลัว ไปค่ะอะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ยผีเป็ด เดี๋ยวเราต้อง เฮ้ยพระพระพระเฮ้ยซื้อก่อน นี่ นี่น้องบีบีต้องจัดการมันยา ชวาบเอา
หน่อยละ
ชวาม
ไม่ยังหน่อย
เออชู
น้อยก็เมินหลัง
ชวา ม เออชวามว้า แก ทำไมฉันล้ม ยาชวามเราต้อง ชวา ว้า ทุกคนมันคือตัวอะไรน่าน่าเกลียดน่ากลัวมาก ใครว่าตลก ใครว่าน่ากลัวคอมเมนต์มานะ เออเราต้อง ยายา เออ เออพระเร็วช่วยช่วยช่วยพระ พระช่วยเรานะ พระแสนดี พระ พระมีผมด้วยเหรอโว้ เออ วิ่ง น้องบิมปีสู้สู้น้องบิมปี วิเมื่อกี้ หัวมันน่า หัวมันตลกมากเลย น้องเบบีว่ามันไม่น่ากลัวนะ เราว่ามันน่าน่าเกลียดมากกว่านะคะทุกคน เฮ้ยเลือดจะหมด เติมเลือดก่อน เซฮูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงค์ เราว่าเราต้องเติมเลือดก่อน ว้า ทำให้เลือดหมดเนี่ยแหละเฮ้ย อ้ายกระเด็น กระเด็นกระเด็น ไปค่ะ ยา ยาฉันจะฆ่าแกไอผีเป็ดใช่ไหมผีตัวอะไรก็ไม่รู้อะ เป็ดมั้ง โอ้ย เจ็บ มากเลย โอ้ยกระเด็นเลยเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย เออนี่ เราต้องช่วยกันนะคะผู้คุมยังช่วยเลยทุกคน เราต้องช่วยกัน โอเคมันตายแล้วทุกคนใช่ไหมโอเคมันตายแล้วนะคะเย้ ทุกคนมันตายแล้วใช่ไหม โอเคพระงงนะคะ งงงฉันงงอ่ะเออ วันทอง วันทองเหรอ ก็นึกว่าลิซ่าเซลาลิซาเลเซลาลาเซลูกาลี มามา จึ๊บ จึ๊บ ฮะ มาอะไรตรงนี้ ผีมันไม่หลอกแล้ว ไม่จริงชอบสีเขียวอ่ะ ผีมันไม่หลอกแล้ว โอ้ เฮ้ย ศพใครอ่ะเฮ้ย มีสควิดเกมด้วยอ่ะทุกคน เฮ้ย ไม่นะผู้เข้าแข่งขันหมายเลข หมายเลขอะไรอ่ะ หมายเลขศูนย์หกเจ็ด โอ้ย ความรักความเมตตา เออ นั่นใครนั่นน่ะเฮ้ยนี่มันคนอื่น คือคือคนนี้นี่มันน่าสงสารจริงๆ ตืมตืม เออบายบายพระพระพระ โห พระเยอะมากทุกคน นี่ทำยังไงดีเนี่ย โอ้ยมาต่อตีตีตีกันทำไมโอ้พระตกใจมากเลยเห็นไหม เราไปดูฝั่งนั้นนะคะ เขาก็กำลังเออ นั่นแหละช่างมันนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแบบว่า ยากะตูยากะตูอันนี้อันนี้กะยีตะกะจู ตอนนี้เดี๋ยวเราจะรอให้ อาหารสมมติมันแบบว่าเหลือหนึ่ง ให้มันลดเหลือหนึ่ง ไปดูกัน เดี๋ยวน้องเป็นดี ต้อง ต้องทำให้มันแบบว่า หมดก่อนไปทุกคนผีอาละวาดอีกแล้ว ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เราว่าเราต้องหนีก่อนก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปเอาทูบเออนี่ไงธูปอะเทียน เฮ้ยอันนี้อาจจะแบบว่า เธอนี่ไง ทำให้มันตายอ้า ทุกคนเราไปเปลี่ยนชุดมา ตอนนี้ผีมันอาละวาดทุกคนผีอะไรก็ไม่รู้ว่าผีกระพุงผีหมา ผีแมวแม่นาคแม่ไม้ แล้วก็ไม่รู้ค่ะทุกคน จัดการจัดการ เราต้องจัดการมันให้มันตาย จัดการมันให้ได้ จัดการมัน จัดการ อุ้ยตอนนี้เราเพิ่มเรากำลังหิวข้าวยายาไอผี ยา พระไม่มีเลยเหรอ อันนี้อะไร อะไรอะ โอ้ยังเนี่ยอ๋อ รักษานะคะ การรักษา นี่ นี่แน่ ย่า ย่า เออย่า ย่าสิ ย่า
ยาอียา
วันนี้เราก็ใส่ชุดชินจังนะคะ ชินจังน่ารักมากเลย น้องแมวก็น่ารักเกาะหัวอยู่ตรงนี้ โอ้ย ย่า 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 เรามีแค่สามคนนะ
ตะกี้จะกินข้าวที่กากะ
ผีหนึ่งคน ฮะ
เดี๋ยวจะแย่งมันเฮ้อ
ยังมาหิว
กินก็
ยังมาหิว
กินเลยมันเจ็ดโมงแล้วเดี๋ยวจะจะรับจะนอนแล้ว
อุ้ย ยา ยา นี่น้อง
เจมจะกินข้าวอีกไหมหรือกินแล้ว
ยา เออ
แล้ว เพราะไอ้วอฟเฟิล
วาฟเฟิลอะไรมีไหน
ยา
วอฟเฟิลช็อกโกแลตอะไอ้ที่แม่ซื้ออะ
แล้วตะกี้หนูกินอะไรข้าวอะไร
ยา
ข้าวมันไก่
เออ ตายยังเนี่ย ยังอีกเหรอ อย่า ตายแล้ว ตัวอะไร หายไปไหนไปแล้วอ่ะ หายไปไหนอ่ะ ตายแล้วเหรอ วัดอะไรตรงนี้ ทุกคน ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย